มีน้องท่านหนึ่งนะคะอายุ 19 ปี แฟนของน้องนะคะอายุ 41 ปี แล้วก็ทำวีซ่า เพื่อที่จะมา จดทะเบียนสมรสที่ประเทศอิตาลีนะคะหลังจากที่มาอยู่ยังไง อยู่ไปนานไปนานไปเอกสารครบแล้วแฟนก็ยังเฉยยังไม่ จดทะเบียนหรือเดินเรื่องในการแต่งงานหรืออะไรเลยนะคะจนกระทั่งวีซ่าน้องหมดแล้วที่นี้แฟนของน้องเป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ ในการทะเลาะกันหรืออะไรกันแต่ละครั้งเนี่ยแล้วน้องก็ไปเผลอฉีกใบรับรองโสดของเขานะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ไปยื่นขอใหม่นะคะแล้วก็เอกสารก็มาครบแล้วทีนี้นะคะเมื่อวานนี้คือเกิดเรื่องน้องมาโพสต์นะคะในกลุ่มสะใภ้อิตาลีขอความช่วยเหลือเพราะว่าแฟนนะคะ ยุมหัวนะคะแล้วก็ ทุบ iPad แท็บเล็ตน้องพังนะคะน้องก็เลยโพสต์ขอความช่วยเหลือในกลุ่มสะใภ้อิตาลีแล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งนะคะที่เป็นสะใภ้อิตาลีเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าน้องชายเขา <coughs> หรือญาติเขานี่แหละนะคะเป็นตำรวจนะคะแล้วทีนี้ตำรวจก็มาพาตัวน้องออกไปนะคะแล้วก็ไป อยู่ที่มูลนิธิกู้ภัยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ น้องก็ขอความช่วยเหลือนะคะแล้วทีนี้ วีซ่าน้องหมด นะคะ ไม่มีเงิน งานก็ยังไม่ได้ทำนะคะน้องเพิ่งอายุ19 ปี แล้วก็ แฟนก็บล็อก หนทางการติดต่อทุกอย่างนะคะ วันนี้เมื่อคืนนี้ป้าแก้วก็คุยไม่ได้คุยกับน้องโดยตรงนะคะคุยกับน้องคนที่เขาประสานงาน คุยกันกับน้องนะคะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ป้าแก้วก็แนะนำไปนะคะด้วยความที่ป้าแก้วไม่รู้นะคะว่ากฎหมายของ ประเทศอิตาลีเป็นอย่างไรแต่ในกรณีที่โดนหยุมหัวแบบนี้นะคะมันจะมีถ้าอยู่อังกฤษมันจะมีหน่วยงาน <coughs> ผู้หญิงนะคะสตรีและเด็กเข้ามาช่วยเหลือทันที นะคะแล้วก็ จะเชิญนะคะฝ่ายผู้ชายมาพูดคุยมาตกลงกันว่าจะเอาแบบไหนอย่างไรนะคะคือ ถ้าสมมุติว่าน้องจะอยู่ต่อ นะอยากต้องการอยู่ต่อประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าวีซ่าน้องหมดนะคะมีทางเดียวคือผู้ชายต้องแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสกันกับน้องแต่ผู้ชายมันบล็อกน้องทุกทางคือมันไม่เอาน้อง <coughs> แล้วว่างั้นเถอะนะคะ ทางเดียวก็คือผู้ชายจะต้องเป็นคน เปลี่ยนตั๋วเครื่องบินแล้วซื้อตั๋วเครื่องบินให้น้องกลับเมืองไทยนะคะ ในกรณีแบบนี้สาวไทยที่ทำวีซ่า คู่หมั้นนะคะมาอยู่ต่างประเทศแบบนี้ ฝรั่งหลายคนคิดว่ามันไม่เป็นไรคือไม่แต่งงานก็ได้เพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นวีซ่าถาวรอยู่แล้วเข้ามาไม่จดทะเบียนก็ได้ ความที่เขาเป็นฝรั่งเขาจะไม่ค่อยรู้กฎหมายของประเทศเขานะคะ แล้วทีนี้มันก็จะเพิกเฉยนะคะบางคนก็ตีมึนคือไม่จดทะเบียนนะคะไม่อะไรทั้งสิ้น คือผู้หญิงบางคนก็ต้องทนอยู่เพราะว่าไม่กล้ามีปากมีเสียง เพราะตัวเองอยู่อย่างผิดกฎหมายนะคะกลัวเขาส่งกลับไทยนู่นนี่นั่นอะไรไปนะคะแต่กรณีของน้องคนนี้คือน่าสงสารมากนะคะ คือคุณเด็กอายุ19ปี พ่อแม่ปล่อยมาได้ยังไงนะคะ <coughs> เห็น น้องที่มาเล่าให้ป้าแก้วฟังนะคะเขาบอกว่าช่วงแรกๆแฟนก็ดีนะคะแฟนใจดีมากนะคะแต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วคือต่างฝ่ายน้องก็จะเอาแต่ใจตัวเอง มากนะคะบ้างนะคะเพราะว่าเพิ่งจะ19ปีเองคุณยังเด็กมากนะคะ โมโหอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะงอนก็จะโวยวายนะคะส่วนฝรั่ง41ปีบางคนก็จะเข้าวัยทองนะคะอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองยังไม่ชินกับการที่จะเอาผู้หญิงมาอยู่ด้วยแต่ว่าเวลาจีบกันอยู่เมืองไทยเวลาไปหามันก็จะอยู่ในช่วงน่ารักนะคะช่วงคือมาแป๊บๆไปเที่ยวไปอะไรกันมันก็ยังจะไม่มีเวลาทะเลาะกันหรือมีเวลาหยุมหัวกันนะคะแต่พอมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ ผู้ชาย ก็อาจจะเปลี่ยนใจนะคะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเว้ยคือไปด้วยกันไม่ได้นะคะแล้วก็น้องบอกว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องการหยุมหัวนี่ก็คือน้องทำกับข้าวนะคะแล้วทีนี้ น้ำมันมันหกนะคะมันหกเปื้อนพื้น ฝรั่งก็เลยโกรธมากก็เลยหยุมหัวน้องนะคะ น้องอาจจะตอนนั้นอาจจะเล่น มือถืออาจจะเล่น iPad หรืออะไรก็ได้นะคะก็เลย ทำให้เลินเล่อนะคะเกิด การทำให้ครัวเขาเปื้อนนะคะเขาก็เลยโมโหก็เลยหยุมหัวกันขึ้นแล้วก็ทุบ แท็บเล็ตของน้องจนพังนะคะน้องก็เลยกลัวแล้วก็ขอความช่วยเหลือนะคะ ยังไงก็เมื่อเช้านี้น้องเขาคนที่คุยกับป้าแก้วนะคะก็ส่งข่าวว่าฝรั่งก็บล็อกน้องไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวป้าแก้วจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ากรณีของน้องคนนี้จะสิ้นสุดยังไงจะได้กลับไทยอย่างปลอดภัยไหม นะคะคือ ถ้าน้องยังใจอ่อนอยู่กับผู้ชายคนนี้ชีวิตก็จะวนลูปอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าอายุ 41 แล้วสดไม่เปลี่ยนแน่นอนนะยังไงป้าแก้วขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนที่กำลังประสบปัญหาอย่างนี้นะคะขอให้ตั้งสติ เนาะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะอายุ19 ปีเองลูกเอ้ย เวทนา